สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำหมู
ยำไข่ดาวครับ อ้าว มีอะไรมั่ง เครื่องปรุง
น้ำปลา น้ำกระเทียม น้ำมะนาว
เก่งมากลูก
น้ำตา
โอเคค่ะ
ล หมู ลูกชิ้นปลา
แล้วมีอะไรมั่งคะผัก
ผัก
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายมะเขือเทศหัวหอม
โอ้เก่ง
แล้วก็
ไข่ดาวใช่ไหมคะ ลูกหั่นเป็นชิ้น
โอ้ไม่
แมลงวันเยอะมากเลยค่ะวันนี้ อ้าว เอาส่วนผสมลงหม้อเลยค่ะลูก เราจะไม่ใส่พริกนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะทานกันเองนะคะ รีอาเขาจะทานเผ็ดไม่ได้นะคะ
เพราะเราจะได้ชิม
ค่ะ เลย เอาน้ำปลาลงก่อนลูก
ลงก่อนตอนแรก
ค่ะ น้ำปลา
ก็น้ำมัน
ลงเลยค่ะ น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาล
น้ำมะนาว น้ำตาล คนนี้นะ
ครับ ลงครบหมดแล้วใช่ไหมครับ อ้าว น้ำกระเทียมแล้วครับลูก
เหรอ
เอาใส่เลยครับ
นี่ ใส่หมดแล้ว แล้วก็คนกันได้ไหม
ครับ คนให้เข้ากันนะคะ คนเก่ง
มันใช้เครื่องเกี่ยววินาทีเดียว มันก็จะ
เข้ากันยังครับ
เข้ากันแล้วครับ
ต่อไปเอาหมูสับลงค่ะ หมูสับกับลูกชิ้นปลานะครับ
ลงพร้อมกันเลยใช่ไหม
ครับ เทเลยครับ ห่างหายไปนานนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ยังคล่องโอเคครับ คนให้เข้ากันครับ เขาให้เข้ากันนะครับ
แต่โอ้ย แบบนี้เหรอ
ครับ เก่งมากลูก โอ้ เก่งมากเลย
โอ้ย
เก็บเข้าปากอีกแล้ว อ้าว ไม่เก็บนี่ก็ไม่ใช่รีอาแล้วเนาะ เอาคนคน เข้ากันหรือยังครับ
เข้ากันแล้วครับ
เอาต่อไปผักลงเลยครับ
ผักสามอัน
ผักลงเขาให้เข้ากันนะครับเพราะว่าอย่าทำแรงนะครับเดี๋ยวว่า ผักมันจะช้ำนะ
เขาไหม
ครับอย่าทำแรงนะลูก
อย่างนี้เหรอ
ครับ
เป็นคนได้ไหม
แกล้งคนทำไมล่ะคะก็คนจริงๆจังๆนี่ละค่ะจะแกล้งคนทำไม อ้าวชิมดีคะลูก
ชิม
รสชาติเป็นไงบ้างคะฝีมือตัวเอง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ก็ใส่มะนาวไปด้วย
ใช่ อร่อยไหมคะรวมๆแล้วอร่อยไหมโอเคอ้าวตักราดเลยค่ะ
ให้5 ดาว
ให้5 ดาวโอเคใช้ได้ ตักราดเลยค่ะ
ไม่ต้องตักแบบนี้เหรอ
ค่ะตักราดตรงกลางนะคะสวยๆครับ
เนี่ย พอราดตรงกลางแล้วมันก็ไหลลง
ครับโอ้เก่งมาก อ่ะเทน้ำลงนะครับ เทน้ำลง โอ้ <laughs> มันยกหม้อเลยเว้ย
ขี้เกียจละ
<laughs> อ้าวห่างหายไปนานรสชาติเป็นไงบ้างคะเนี่ย
เค็ม เปรี้ยวอย่างเดียว
เค็มเปรี้ยวอย่างเดียวมีหวานไหมคะ
ก็มีหวานนิด
มีหวานไหน ขอดู โอ้โหหน้าตาสวยงาม โอเคโอเคน่าทานค่ะ จะจบแล้วนะคะ รีอาฝากอะไรคะลูก
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อ ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ
ครับเอาบ๊ายบาย